สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของสโมสรฟุตบอลที่เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของทีม Leicester City ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ จนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก หลายคนอาจจะรู้จักเลสเตอร์ซิตี้ในฐานะแชมป์ Premier League แบบเหลือเชื่อเมื่อปี สองพันสิบหก แต่จริงๆ แล้วเรื่องราวของสโมสรนี้มีความน่าสนใจและซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูรากเหง้าของทีม ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสโมสรเล็กๆ ในเมืองเล็กๆ ของอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้ก่อตั้งขึ้นในปี พันแปดร้อยแปดสิบสี่ โดยมีชื่อเดิมว่าเลสเตอร์ฟอส ชื่อนี้มาจากชื่อถนนที่ตั้งของสนามเหย้าในยุคแรก ๆ ของสโมสร สนามแห่งนั้นชื่อว่า Force Road ในช่วงแรก ๆ Leicester Force เล่นอยู่ในลีกระดับท้องถิ่น และค่อยๆ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เข้าร่วมลีกฟุตบอลอังกฤษในที่สุด ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลสเตอร์ฟอร์สเริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอลอังกฤษ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเท่าไหร่นัก ทีมยังคงวนเวียนอยู่ในลีกระดับล่างๆ และไม่สามารถก้าวขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดได้ ในปี พันเก้าร้อยสิบเก้า หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง เลสเตอร์ฟอร์สได้เปลี่ยนชื่อเป็นเลสเตอร์ซิตี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานะของเมืองเลสเตอร์ที่ได้รับการยกฐานะเป็นเมืองอย่างเป็นทางการ ในช่วงทศวรรษ พันเก้าร้อยยี่สิบ และ พันเก้าร้อยสามสิบ เลสเตอร์ซิตี้เริ่มมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทีมสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น สอง ได้ในฤดูกาล พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า และได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในดิวิชั่น หนึ่ง ซึ่งเป็นลีกสูงสุดในขณะนั้น อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้นานนัก ทีมต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินและปัญหาภายในทีม ทำให้ผลงานของทีมตกลงอย่างต่อเนื่อง และต้องตกชั้นกลับไปเล่นในดิวิชั่น สอง อีกครั้ง ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เลสเตอร์ซิตี้พยายามที่จะกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทีมยังคงวนเวียนอยู่ในลีกระดับล่างๆ และไม่สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันกับทีมชั้นนำอื่นๆได้ ในช่วงทศวรรษ พันเก้าร้อยหกสิบ เลสเตอร์ซิตี้เริ่มมีผลงานที่ดีขึ้นอีกครั้ง ทีมสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Cup ได้ถึง สอง ครั้ง แต่ก็พลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม เลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้ในปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือเป็นแชมป์รายการใหญ่รายการแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ในช่วงทศวรรษ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ พันเก้าร้อยแปดสิบ เลสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมระดับกลางๆของอังกฤษ ทีมไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นมากนัก แต่ก็ไม่ได้ตกต่ำจนถึงขั้นต้องดิ้นรนหนีตกชั้น ทีมยังคงสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลสเตอร์ซิตี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทีมได้มีการลงทุนในนักเตะใหม่ๆ และมีการปรับปรุงโครงสร้างการบริหารจัดการภายในสโมสร ทำให้ผลงานของทีมเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของมาร์ตินโอเนล ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทีมสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้ถึง สอง ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพัน และยังสามารถเข้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้ด้วย ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ทำให้ทีมต้องขายนักเตะตัวหลักออกไปหลายคน และต้องตกชั้นกลับไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเป็นลีกระดับ สอง ของอังกฤษ หลังจากตกชั้น เลสเตอร์ซิตี้พยายามที่จะกลับมาสู่ Premier League ให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่ทีมจะสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันกับทีมอื่น ๆ ในลีกแชมเปี้ยนชิพได้ ในปี สองพันแปด เลสเตอร์ซิตี้ได้เปลี่ยนเจ้าของสโมสร เมื่อกลุ่มทุนจากประเทศไทย นำโดยคุณวิชัยศรีวัฒนพรา ได้เข้ามาซื้อกิจการของสโมสร การเข้ามาของคุณวิชัยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ คุณวิชัยได้เข้ามาลงทุนในสโมสรอย่างจริงจัง ทั้งในเรื่องของนักเตะ โครงสร้างพื้นฐานและการบริหารจัดการภายในสโมสร ทำให้เลสเตอร์ซิตี้เริ่มมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในช่วงแรก ๆ เลสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน Premier League ได้ แต่ทีมก็ค่อยๆ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของไนเจลเพียร์สัน ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ และได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน Premier League การกลับมาสู่ Premier League ของเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษได้ ในฤดูกาล สองพันสิบห้าสิบหก เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของคลาวดิโอ รานิเอรีสร้างผลงานได้อย่างเหลือเชื่อ ทีมสามารถเอาชนะทีมชั้นนำอื่น ๆ ในลีกได้อย่างต่อเนื่อง และก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงแรก ๆ หลายคนมองว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นเพียงทีมม้ามืดที่จะฟอร์มตกในไม่ช้า แต่เลสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง และยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนได้อย่างเหนียวแน่น ในช่วงท้ายฤดูกาลเลสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับความกดดันอย่างหนัก แต่ทีมก็ยังคงสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง และก้าวใกล้การคว้าแชมป์ Premier League มากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถคว้าแชมป์ Premier League ได้สำเร็จอย่างเหลือเชื่อ สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก และกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล การคว้าแชมป์ Premier League ของเลสเตอร์ซิตี้ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินความคาดหมาย เพราะก่อนเริ่มฤดูกาลไม่มีใครคาดคิดว่าทีมเล็กๆ อย่างเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ ความสำเร็จของเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งการทำงานหนักของผู้เล่นทุกคน การวางแผนการเล่นที่ยอดเยี่ยมของคลาวดิโอ รานิเอรี และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากคุณวิชัยศรีวัฒนประภา หลังจากคว้าแชมป์ Premier League เลสเตอร์ซิตี้ได้เข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นถ้วยสโมสรยุโรปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทีมสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และผ่านเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม หลังจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ทีมไม่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ และผลงานของทีมก็เริ่มตกลงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมหลายครั้ง และมีการปรับปรุงทีมอยู่ตลอดเวลา แต่ทีมก็ยังไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้ง ในปี สองพันสิบแปด คุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก การจากไปของคุณวิชัย ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของสโมสร และของวงการฟุตบอล หลังจากคุณวิชัยเสียชีวิตอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา บุตรชายของคุณวิชัย ได้ขึ้นมารับตำแหน่งประธานสโมสรแทนอัยวัฒน์ได้สานต่อเจตนารมณ์ของคุณวิชัย และยังคงให้การสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ ภายใต้การบริหารงานของอัยวัฒน์เลสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมที่น่าจับตามอง ทีมยังคงมีผู้เล่นที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพที่จะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ส สามารถคว้าแชมป์ FA Cup ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นแชมป์รายการใหญ่รายการแรกของสโมสรในรอบหลายปี การคว้าแชมป์ FA Cup ในครั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญของเลสเตอร์ซิตี้และเป็นเครื่องยืนยันว่าทีมยังคงมีศักยภาพที่จะแข่งขันกับทีมชั้นนำอื่น ๆ ในอังกฤษได้ ปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมที่น่าสนใจและน่าติดตาม ทีมยังคงมีผู้เล่นที่มีความสามารถ และมีผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ ที่จะนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ เรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าทีมเล็กๆ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ หากมีความมุ่งมั่น ความพยายาม และการทำงานเป็นทีมที่ดี แล้วอะไรทำให้เลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการมีเจ้าของทีมที่ดี อย่างคุณวิชัย ที่ทุ่มเททั้งกายและใจให้สโมสรอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เข้ามาลงทุนแล้วหวังผลกำไรอย่างเดียว แต่คุณวิชัยรักสโมสร รักเมืองเลสเตอร์ และรักแฟนบอลจริง ๆ อีกปัจจัยที่สำคัญคือการมีผู้จัดการทีมที่เก่งกาจอย่างคลาวดิโอ รานิเอรีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมจากทีมหนีตกชั้น ให้กลายเป็นทีมที่เล่นได้อย่างมีระบบระเบียบ และมีสปิริตของทีมที่แข็งแกร่ง รานิเอรี่ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่เขาเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ทีมขาด และดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การมีนักเตะที่เล่นด้วยใจเกินร้อย ก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ นักเตะเลสเตอร์ชุดแชมป์ Premier League ไม่ได้เป็นนักเตะชื่อดังระดับโลก แต่พวกเขาเป็นนักเตะที่ขยัน มุ่งมั่น และเล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง พวกเขาสู้ทุกวินาทีในสนาม และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ และสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือการสนับสนุนจากแฟนบอล แฟนบอลเลสเตอร์เป็นแฟนบอลที่ภักดีต่อทีมอย่างมาก พวกเขาเข้ามาให้กำลังใจทีมในสนามทุกนัด ไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน พวกเขาก็ยังคงให้การสนับสนุนทีมอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของทีม หรือจำนวนเงินที่ลงทุน แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่น ความพยายาม และการทำงานเป็นทีมที่ดี แล้วอะไรทำให้เลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการมีเจ้าของทีมที่ดี อย่างคุณวิชัย ที่ทุ่มเททั้งกายและใจให้สโมสรอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เข้ามาลงทุนและหวังผลกำไรอย่างเดียว แต่คุณวิชัยรักสโมสร รักเมืองเลสเตอร์ และรักแฟนบอลจริง ๆ อีกปัจจัยที่สำคัญคือการมีผู้จัดการทีมที่เก่งกาจอย่างคลาวดิโก รานิเอรีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมจากทีมหนีตกชั้น ให้กลายเป็นทีมที่เล่นได้อย่างมีระบบระเบียบ และมีสปิริตของทีมที่แข็งแกร่ง รานิเอรีไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่เขาเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ทีมขาด และดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การมีนักเตะที่เล่นด้วยใจเกินร้อย ก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ นักเตะเลสเตอร์ชุดแชมป์ Premier League ไม่ได้เป็นนักเตะชื่อดังระดับโลก แต่พวกเขาเป็นนักเตะที่ขยัน มุ่งมั่น และเล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง พวกเขาสู้ทุกวินาทีในสนาม และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ และสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือการสนับสนุนจากแฟนบอล แฟนบอลเลสเตอร์เป็นแฟนบอลที่ภักดีต่อทีมอย่างมาก พวกเขาเข้ามาให้กำลังใจทีมในสนามทุกนัด ไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน พวกเขาก็ยังคงให้การสนับสนุนทีมอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของทีม หรือจำนวนเงินที่ลงทุน แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่น ความพยายาม และการทำงานเป็นทีมที่ดี หากเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ผมเชื่อว่าเรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้จะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน และจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังต่อไป แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเลสเตอร์ซิตี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้พอดแคสต์ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ